สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายายสู่ขู่ทวนครับ พบกันกับทวีคนเดิมครับพี่น้องพร้อมกับช่องทาง YouTube ทวีพารวย เจอกันได้สองช่องทางได้พี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้เดินทางมาที่อำเภอชุมแพพี่น้องมาทำธุระนะครับถึงมาหาหมอเน่นะครับซื้อยาบำรุงร่างกายเน่นะครับหลายอันหลายอย่างมื้อนี้พี่น้องนะครับบอกว่าในตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ศรีสะเกษกมานะครับแม่บัวคำสารคามกมาพ่อทองดีทั้งอำเภอชุมแพกมา มาหกสำนักแล้วพี่น้องนะครับแอดยังบ่ทันมีเวลาลงให้เด้อนะครับมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสรีบลงเลขของหลวงปู่ศรีสะเกษนะครับแตกบนแตกล่างได้พี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาเข่าบนเข่าล่างนะครับงวดล่าสุดเบื้องนึงเพิ่นให้ ศูนย์เก้าสี่นะครับออกศูนย์เก้าข้างล่างข้างล่างเพิ่นฟันให้หกสามเม็ดเดียวออกหกสามข้างบนพี่น้อง สุดยอดพี่น้องนะครับแตกบนแตกล่างไม่ว่าลาวไม่ว่าฮานอย บู๊ย แตกเต็มๆพี่น้องลาวพัฒนาเพิ่นกะเข่านะครับงวดที่ผ่านมาเมื่อนี้ก็ล่วงไปที่เรียบร้อยสำหรับลาวพัฒนานะครับพระอาจารย์ราวีกับพระอาจารย์ศรี อ่าปู่ศรีสะเกษเนี่ยพี่น้องสุดยอดเก่งสุดยอดพี่น้องนะครับเก่งแท้พี่น้องนะครับเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อหลวงปู่ศรีสะเกษที่หลวงปู่ให้ความเมตตาให้ความหักความแพงนะครับกับลูกกับหลานช่องยุน้อยๆนะครับช่อง YouTube ทวีคนเดิมพร้อมกับช่อง YouTube ทวีพารวยช่องน้อยๆช่องนี้พ่อได้กอหอยกอแขนน้ำหลวงปู่นะครับขอบพระคุณที่หลวงปู่ให้ความหักให้ความเมตตากับลูกกับหลานนะครับช่องกำพากำพ้อย นะครับเอาฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่ทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของหลวงปู่ศรีสะเกษปล่อยตองวดกันหลังจากเพิ่นแตกบนให้บนออกล่างให้ล่างออกบนงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อรอเบิงรอชมน้ำกัน บรรยากาศอยู่ทางอำเภอชุมแพช่วงเวลาสิบ หกนาฬิกาพี่น้อง นะครับจากนั้นแอดจะเดินทางเข้าอำเภอโคกสูงตลาดโคกสูงไปทางบ้านแอดพี่น้องไปนาไปหาซื้อ เราอยู่เรากินทางปูปลาหน้าน้ำ พอได้ต้มจากตัวตัวละยี่สิบบาทพี่น้องคืออยากกินต้มปลานิ่น นะครับ ทางตลาดโคกสูงกับขายของดีอยู่พี่น้อง นะครับไปทางพุ่นละทางบ้านพี่เสด็จแล้วทางบ้านแอดพุ่นละพี่น้องเนาะ เอาจากนี้ไปบ้านแอดก็ยี่สิบห้าโลพี่น้อง เอาจากอำเภอชุมแพป้ายที่พี่น้องห้องเห็นนั่นก็คือ เทศบาลเมืองชุมแพ นะครับชุมแพพลเมืองหนาแน่นพลพี่น้องนะครับใหญ่คักได้พี่น้องชุมแพนี่ใหญ่คัก ในจังหวัดขอนแก่นนี่ก็จะมีชุมแพ มีเมืองพ้นบ้านไผ่เมืองพ้นแล้วก็ อ่า บ้านไผ่กับเมืองพ้นแหละพี่น้องที่ใหญ่กว่าหมู่ นะครับนี่อยู่สามอำเภอแหละที่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เว้าสู่พี่น้องฟังสู่ขู่ทุกคน นะครับ ชุมแพนี่มีบกส สองบกสพุ่นนี่พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้พี่น้องบักใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการกับแม่นชุมแพนะครับแต่นะครับเพิ่นสิเป็นจังหวัดชุมแพไว้ๆล่ะพี่น้องนะครับ เอาเว้าสู่พี่น้องฟังบัดนี้มาเบิ่งตัวเลขนะครับของหลวงปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาพี่น้องหลักฐานเก่าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพี่น้องก็จะว่าบ่เห็นหลักฐานเก่านำกัน เอาพี่น้องนี่คืองวด หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันหลักฐานเก่า ของหลวงปู่ศรีสะเกษ นะครับนี่คือของเก่าเพิ่นพี่น้องงวดที่ผ่านมาแตกบนแตกล่างพี่น้องนะครับให้บนออกล่างให้ล่างออกบนงวดที่ผ่านมาก็แตกบนแตกล่างพี่น้อง นะครับเขาดีเทิงเล่าวพัฒนาเทิงห้าน้อย นะครับปู่ศรีสะเกษได้พี่น้องเด้อ เอาเว้าสู่พี่น้องฟังให้พี่ให้น้องเห็นภาพนำกัน ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขนะครับเพิ่นปล่อยตรงงวดกัน นะครับปล่อยตรงงวดมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับปู่ศรีสะเกษ ปล่อยปู่ศรีสะเกษปล่อยตรงงวดมาเป็นที่เรียบร้อยแต่เมื่อคืนนี้ นะครับแอดกับข้ามาทำธุระทางอำเภอชุมแพ นะครับมาที่ว่าการอำเภอพี่น้องนะครับเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยัง นะครับเนาะเอาสู่โอกาสลงทางอำเภอชุมแพให้พี่ให้น้องได้เบิ่งในช่วงน้ำกันนี่คือหลักฐานเก่าวันที่หนึ่ง ที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อเพิ่นให้ศูนย์เก้าสี่เลขออกที่ศูนย์เก้าออกข้างล่างพี่น้องแล้วก็เพิ่นให้ข้างล่างหกสามออกหกสามข้างบนพี่น้อง นี่คือผลงานของเพิ่นพี่น้องเกาะติดไว้พี่น้องนะครับควรติดตามพี่น้องนะครับน่าติดตามนะครับของปู่ ศรีสะเกษนะครับมื้อนี้พี่น้องจะเห็นตัวเลขปล่อยต่องวดกันเลยเพิ่นที่มาตัวใดรอเบิ่งรอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตามไว้นำแน่นะครับช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมพร้อมกับช่องทาง YouTube ทวีพารวยสองช่องทางพี่น้องครับ เอาเบื้องหลักฐานเก่ากันไปที่เรียบร้อย นะครับพี่น้องมัก พี่น้องมักพี่น้องก็จัด นะครับงวดนี้ได้อพี่น้องเด้อพี่น้องมักพี่น้องก็จัด บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งของใหม่นำกัน แล้วของใหม่ นะครับจะเป็นตัวใด นะครับมาตัวใดฟันตัวใดพี่น้องติดตามพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมชมให้มันจบเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งนำกันตัวใหม่นะครับเพิ่นที่มาตัวใดบัดนี้พี่น้อง สิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อ ปู่ศรีสะเกษนะครับจากอำเภอหนองหาน อำเภอขุนหาญพี่น้องนะครับให้วิ่งบนล่าง วิ่งบนกับล่างก็คือห้ากับหกได้พี่น้องเด้อ ห้ากับหกพี่น้องนะครับจับคู่ห้าสามห้าสองห้าหนึ่ง หกหนึ่งหกสี่หกแปดตัวกันคือหกสองและหนึ่งสี่พี่น้อง นะครับนี่คือแนวทาง ของหลวงปู่ศรีสะเกษได้พี่น้อง นะครับ งวดที่ผ่านมาหลวงปู่ศรีสะเกษให้แตก นะครับให้นี่ครับหลักฐานเก่านะครับ งวดที่ผ่านมาหลวงปู่ศรีสะเกษให้ศูนย์เก้าสี่นะครับตัดเลนเขาที่ศูนย์เก้าออกข้างล่างได้ศูนย์เก้าพี่น้องเด้อข้างล่างคนฟันที่หกสามออกข้างบนพี่น้องศูนย์หกสามพี่น้องให้ล่างออกบนให้บนออกล่างนะครับนี่คือของเก่าของเพิ่นให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้ำกำสำหรับปู่ศรีสะเกษได้พี่น้องเด้อ นะครับนี่ก็ของใหม่ปล่อยตองวดกันเลยปู่ศรีสะเกษนะครับอำเภอขุนหาญพี่น้องนะครับฟันที่ห้าและหกเน้นที่หลักห้า ห้าสาม ห้าสองและห้าหนึ่งนะครับหกหนึ่งหกสี่หกห้าพี่น้องนี่คือเลขของหลวงปู่ศรีสะเกษพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันทางช่องเฮ้าบอสนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งเพียงเท่านั้นนะครับคิดเบิ่งให้ดีเงินทองในกระเป๋าของพี่ของน้องก่อนจะไปลงทุนมักคอยจัดขัดคอยผ่านพี่น้องนะครับผมเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นแนวทางของหลวงปู่ ศรีสะเกษนะครับงวดประจำที่สิบหกกุมภาพันธ์ ให้มาเป็นที่ลอยต่องวดกันเลยหลังจากเป็นแตกบนแตกล่างนะครับหลายต่อหลายงวดติดหลายต่อหลายงวดซ้อนพี่น้องนะครับก็จะมีห้าสาม ห้าสองและห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกสี่และหกแปดนะครับตัวกันกับหกสองและหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาเบิ้งตัวไม้กันเป็นที่เรียบร้อย นะครับมักคอยจัดขัดคอยผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับช่องทางผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นนะครับผมทวีคนเดิมนำเสนอนะครับให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันบอสนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนัน ทุกสิ่งทุกอย่างแต่อย่างใดได้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางของหลวงปู่ ศรีสะเกษนะครับนำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเร็วๆนะครับเพิ่นส่งมาเร็ว เฮากะลงให้เร็วพี่น้อง นะครับเร็วบ่เร็วเลขออกมาบ้านมาแล้วหกสำนักแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้ลงเลยลงคลิปแรกก็คือของหลวงปู่อ่ะอ่าศรีสะเกษแล้วพี่น้องนะครับ เอาต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่พร ต่อไปก็คือเป็นของแม่บ้านโคกสูงสัมพันธ์ นะครับทั้งบ้านพี่เสดิร์ดนะครับต่อไปก็จะเป็นแม่บัวคำทั้งสารคาม แล้วก็พ่อทองดีทั้ง อำเภอชุมแพ นะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศกับปอยมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับพร้อมกับ อาจารย์ อ่าหลายๆอาจารย์พี่น้องนะครับที่เอ่ยซื้อบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆที่พี่น้อง ที่อาจารย์ให้ความหักความแพง ที่อาจารย์ให้ความเมตตาความสงสารกับช่องน้อยๆทวีคนเดิมพร้อมกับช่องทาง YouTube ทวีพารวยสองช่องทางพี่น้องติดตามผมได้นะครับทางหน้า YouTube เด้อพี่น้องเด้อนะครับทางเพจทางเพจนั่นบ่มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพจปลอมนะครับเพจที่ว่าดูดคลิปผมไปแล้วก็เพจที่เอารูปผมไปขึ้นนะครับเอารูปโปรไฟล์ผมไปขึ้นนะครับเราก็เขียนชื่อว่าทวีคนเดิมนั่นไม่ใช่ของผมเด้อพี่น้องเด้อนะครับนั่นคือมิจฉาชีพนั่นคือพวกโจรพี่น้องพี่น้องเลิกติดตามพวกโจรนะครับเลิกติดตามเพจปลอมเพจไม่จริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องไปอยู่ในกลุ่มโจรมันก็สิเป็นโจรคือเขานะครับควรติดตามคนที่เขาทำคลิปจริงเสียงจริงตัวจริงพี่น้องอยากติดตามตัวจริงก็ติดตามในช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมพร้อมกับช่องทาง YouTube ทวีพารวยสองช่องทางได้ที่นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่จะขาดบ่ได้ลืมบ่ได้ก็ขอบพระคุณหลวงปู่ศรีสะเกษนะครับที่ส่งแนวทางมาให้เพิ่นก็แตกบนแตกล่างแตกดีเป็นแต่นายแตกทุกงวดทุกงวดพี่น้องนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทั้งสารคามทั้งขอนแก่นทั้งอำเภอชุมแพ นะครับบ้านไกลเลี้ยงเคียงนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยที่เขามากดไลค์กดแชร์ที่พี่น้องเขามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิได้มีมาเด้อพี่น้องเด้อหักกันแพงกันมักแล้วนะครับเบิ่งแล้วมักแล้วชมแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กับผมทวีคนเดิมพร้อมกับช่องทาง YouTube ทวีพารวยสองช่องทางนี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ความรักพระจากพี่จากน้องอยู่ดีมีแห้งสู้กูสุขคนพี่น้องสวัสดีครับ